สบายดีพี่น้องสุภูสุคนเด้อมันนี้กะซื้อสิภาพี่พาน้องมาต้มมาม่ากินแรงพี่น้องมันนี่นีมาม่าห่อสามห่อกับนีเลี่ยมห่อหนึ่งใส่แจ่วใส่เส้นเรียบร้อยแล,แล้วนี่กับมาคลา้น รอจังแม่ผงบันเนี่ยมหไยเป็นซุกแหง้งทำซุกแห้งมาสิอืดต้มซุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องต้มมามาสามห่อพี่น้องเจอกี่สองห่อซึ่งบุอี้พี่น้องเจอกี่สามห่อพักข้าวเห่ากะมีทูผู้สองหน่วยหักเพชรดิบแล้วก็พักข้าวทอดแล้วก็ พักอันมลภาพะพี่น้องมามามาพี่น้องกินน้ากันสุขูมสุคนเด้อน้องก๊อบน้องใต้ไปแล้วพี่น้องไปลินล่ะซึ่งกับสีทอดไข่ใ,ให้ลูกกินผ้วหน่วยมาอน่มามามา,มาสุขรูสุคนเดอ้อสบายดีพี่น้องสุขรูสุคนเดอ้อจ้าซะอื่นกับเปลี่ยนธาตุเด้อพี่น้อง ใส่ถ้วยคือว่ามันล้นพี่น้องเลยเปลี่ยนเสยียถามันกะสีเย็นไว้เนี่ยเสียถาพี่น้องต้มมะมาสดดสดรสดดต้ยมยำกุ้งเข้มข้นพี่น้องโซ่สีเล็บก่อนน้องสีเล็บเล็บจะเองทางนี้แหละสีชมพูแก่ทางนี้แหละส,ส,สีอย่างสีสีอย่างวะทาแล้ว รู้สึกว่ามันแดงเกินนะพี่น้องสีชมพูแก่แต่มันแดงเลยเปลี่ยนมาใส่สีนี้ม่มีม่มีอย่างลึบอ่ะค่าลยลลิ่นหอวันวก็เลยสภาพมันก็เลยเป็นแบบนี้พี่น้องอย่าว่ากันเด้อเอาเป็นแฟชั่นใหม่ก็แล้วกันมามาได้จ้าพี่น้องสุครูสุคนสสื่องพาพี่พาน้องมากินต้มาม้าอีกแล้ว ทั่วผู้จากสวนเก็บบนท่านน้องเอเก่เฉยๆเขียวเสียแล้วจากต้นไม่เทหลือ ใกล,ล,ล,ล้ใกล้อเบ้ร้นหลังเบ้กหะไรใกล้อะไรเือีนึงเท่ารีใคร สองสามโต้ไปแล้วจะปีละล้านสองล้านเราก็เก็บไว้เป็นเงินเก็บของเราบริจมเป็นระบบขอร์มลูกมันจะลูกขอร์มลาพี่น้องมาจบวันฮะ mười hàng bà ơi, tôi chạy Chú Chú không hay điều rồi nó nón mẹ má mẹ mẹ mẹ, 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 mẹ. mẹ hay มาแต่ใส hmm? ่โ mm. ด๊กึ่มเออมาตลิ่นมะลุเออมาลิ่นน้ำบิดเออลิ่นน้ำบิดเออบิดดึงหูมะลูกมารายงานแม่พี่น้องเอ้ยดึงว่างใดไม่บิดดึงว่างใดนี่มันดึงกี่พี่เกิดกี่พี่บิดดึงนี่เอานี่วะ เอาอันนี้บ่าวสลัดเด้อได้สอบได้สอมน้องเอ้ยช่วยอัดะมันย่าสอมอีแม่เพราะพราใจได้หลายเอ้ยใครบ่ย่าบ่ย่าเราไปลินนะ đừng đừng hồ lời rồi mà, mời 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 mời

เสื้อเจะขออนุญาตแล้วนะพักอันนี้ถ้าพลายครับท่ายเ่ายท่ายอดสด้วยกินพักอันนี้เด้อพี่น้องกินกับข้าวเมื่อละสี่ห้านยอดหรือหกยอดบางคนอาจจะบ่มัากเนาะมันขิวบางคนอาจจะขิวบางคนอาจจะหอมซึ่้งหละหอมหัวละ้าท่ายง่ายพี่น้องเอ้ยซึ้งเป็นคนที่ว่า ่ายคนทั่งสันญาขงน้อยมากินใบเนี่ยรส่ายง่ายี่ะขอโทษเด้อพี่น้องที่เราบวกคำบวสุภาพแต่แนะนำวิธีให้น้องลองรับประทานบึง กับไก่หง À, tốt đấy ha Thế mà cày không cày thau đi ha ừ. im là bác ่่ไปๆไปโอ้ยไก่เนาะเอย้ยดื้อแท้ไก่วนอ่ะพี่น้องอ,อ,อะไก่วนไรอ่ะ อ๋อบอลินหมอมไมเอาอสัมาทุ่จ้าพี่น้องกันทุ่จ้ากันเราลงลุ้มทุ่จ้าเราลงลุ้มกินเจ็บเจือบอลินบอลินคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง,งสาวอึ้งพวงซาดเด้อจ้าคลิปนี้ก็ว่าสบายดีบ๊ายบาย บายบายบายสุดจ้างั้นบ่อยบายกูเห้ได้กดวะนี่